สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูแสงมณีกำลังเลิศ คุณครูมีกิจกรรมสร้างสรรค์ ปั้นดินน้ำมันเป็นดอกรวงผึ้งค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำรัชกาลที่ 10 ไปกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูมีคุณครูผู้ช่วยมาทำกิจกรรมด้วยนะคะ คือคุณครูนงนิดศรีเคลือบค่ะ เด็กๆปรบมือกันหน่อยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ มีดินน้ำมันค่ะ มีแผ่นรองนะคะ มีผ้าเช็ดมือ มีผึ้งใช้สีเหลืองนะคะ เราไปปั้นดอกรวงผึ้งกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่1เราจะนวดดินน้ำมันให้อ่อนๆนิ่มๆซะก่อนนะคะ นวดดินน้ำมันอ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แบ่งดินน้ำมันเป็นก้อนเล็กๆนะคะ ดินน้ำมันเป็นก้อนกลมๆเสร็จ นะคะ เราก็แบ่งวางเอาไว้ก่อนค่ะ แล้วก็แบ่งอีกนะคะ เป็นก้อนที่1ก้อนที่2ก้อนที่3ก้อนที่4ก้อนที่5นะคะ ก้อนที่6นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ กดลงไปค่ะ กดลงไปเพื่อเราจะทำเป็น กลีบของดอกรวงผึ้งนะคะ เสร็จแล้ว หนูก็ ขยับแบบนี้นะคะ ขยับมือตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเป็นกลีบบางลงไปอีกนะคะ เป็นเรียบๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็วางลงไว้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำเป็นกลีบที่2ที่3ที่4ที่5นะคะ อันนี้กลีบรวงผึ้งเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆจะทำเป็นเกสรของรวงผึ้งนะคะ อันนี้เกสรของรวงผึ้งเด็กๆได้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะนวดแบบนี้ค่ะคลึงเป็นเส้นๆนะคะ ให้ถึงนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็แบ่ง ออกมานะคะ เส้นนี้แล้ว เราก็ ม้วนค่ะม้วนเกสรนะคะ เสร็จแล้วเราก็วางลงไปนะคะ เกสรที่1เกสรที่2เกสรที่3เกสรที่4เกสรที่5อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำให้เสร็จ พอเสร็จจากนี้แล้วนะคะเด็กๆก็จะได้ ประกอบเป็นดอกรวงผึ้งที่สวยงามนะคะ ประกอบกันเลยนะคะ อันนั้นทำแบบนี้นะคะกลีบที่1แล้วก็มาติดเอาไว้ กลีบที่2ค่ะ กลีบที่3กลีบที่4แล้วก็กลีบที่5นะคะกดเข้าไปเลยนะคะ จัดระเบียบของ กลีบดอกให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ติดเกสรดอกไม้ตรงกลางเลยค่ะเขาจะเป็นเกสร ยาวๆนิดหน่อยนะคะ ดอกรวงผึ้ง อันนี้ค่ะดอกรวงผึ้งที่เสร็จ สมบูรณ์แล้วนะคะ สวยไหมคะเด็กๆดอกรวงผึ้งค่ะ ดอกรวงผึ้งของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ เด็กฝึกทำนะคะแล้วถ่ายภาพผลงานส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ